สวัสดีครับผมหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาววันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมครับ ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เรามาดูซุปเปอร์หวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมกันครับ วิ่งและลูด เจ็ด และ สาม นะครับ เน้นๆครับเลข สอง ตัวครับ เน้นๆเลยนะครับ เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด หก สาม แปด สาม สอง สาม หก เก้า สาม สาม เก้า และ สาม ห้า ครับขอทุกท่านโชคดีมีชัย ถูกคนหวยลาวพัฒนากันทั่วหน้านะครับ
ปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร